วันนี้เรามาชม สี่ ประตู Vigo นะครับ ตัวสูงนะ โคตรสวยเลยคันนี้ เดิมสนิทเลยนะครับ ราคาเดี๋ยวเราว่ากันท้ายคลิปนะ เดี๋ยววันนี้ไปดูรอบคันก่อน ไป เห็นไหมครับ ล้อเลอะเดิมหมดครับ บันไดข้างเดิมมีครบ อ่าฟังเสียงนะครับ รถเสียงบางๆเลย รถสวยมากๆนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะ มันได้เดิมนะครับ ดูชัสซีเห็นไหมครับ สวยปิ๊งนะครับ อ่า ลองดูเป็นตัว Prerunner นะครับ ตัวยกสูงจากโรงงาน อ่า ข้างหลังกันชนเดิมจากโรงงาน เห็นไหมครับ ฝาท้ายสวย อ่า ลองฟังเสียง อ่า ดูแม็กไลเนอร์หน่อยนะครับ แม็กไลเนอร์สวยปิ๊งเลย ไม่มีรอยลากรอยอะไรมาเลยนะครับ เห็นไหมขอบต่างๆ ตะเข็บสวย เห็นไหมครับ ไม่มีสนิมเลย ขอบไม่มีโดนท้าย ท้ายเดิมสนิทครับแบบนี้นะ อ่า เป็นตัว E เห็นไหมครับ ลองดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหมฝั่งนี้แม็กเมิกบันไดข้างอยู่ครบเหมือนกันครับ ลองฟังเสียงหน่อย อ่า เห็นไหมครับ รถสวยจริงๆ อ่า ดูชัสซีข้างหน้าบ้าง เห็นไหมเห็นไหมครับ สวยเลย ชัสซีสวยนะครับ ไม่มีสนิมแน่นอน ดูกระจังหน้า เดิมสนิทนะครับ แบบนี้ รถสวยมากๆ อ่า ฟังเสียงกระโปรงหน่อย เสียงบางๆนะครับ ดูขอบหลังคา จุดนี้นะครับ มีขึ้นสนิมไหม ถ้าขึ้นสนิมน้ำอาจจะเข้าได้นะ หลังคาถือว่าสวยนะครับ แบบนี้ เอามาชมภายในบ้าง ภายในสวยมากๆ คันนี้ผมบอกเลยนะครับ ภายในสวยจริงๆ เห็นไหม เป็นเบาะหนังนะครับ นะ ไม่มีขาดอะไรสักนิด คอนโซลกลาง แอร์เออวิทยุ เห็นไหมครับ แอร์เย็นไม่ต้องห่วงครับ คอนโซลกลางถือว่าสวยเลย พรมสะอาด เห็นไหม แผงประตู ไม่มีแตกหักนะครับ ดูข้างหลังบ้าง เป็นสี่ประตูนะครับ ขึ้นลงสะดวก อ่า เบาะหลังก็สวย เห็นไหม เบาะหลังก็หุ้มหนังเหมือนกัน หลังคาสะอาด แผงประตูหลัง เห็นไหมครับ อ่า มาดูโครงสร้างบ้าง อ่า มาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด ซอกต่างๆ อ่า พยายามดูที่ผมชี้นะครับ สวยเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบจรดแนวนะครับ ดูข้างหลัง อ่า เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็มีนะครับ ครบหมด รถโครงสร้างเดิมสนิทนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยแบบนี้ อ่า ดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งคนขับนะครับ ดูเม็ดอาร์คต้องดูทั้งสี่ฝั่งนะ เห็นไหม รถสวยเลย ซอกต่างๆ เห็นไหมครับ ไม่มีสนิมเลยนะ อ่า สติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมจากโรงงานอยู่ครบครับ สติ๊กเกอร์พวกนี้ต้องอยู่นะครับ เพราะรถสีเดิม สติ๊กเกอร์ต้องอยู่ อ่า เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตะเข็บต่างๆ บานพับ เห็นไหมครับ สวยปิ๊งนะครับ ผมถ่ายละเอียดมาก ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องบ้าง ห้องเครื่องเปิดมาดูคันหน้าก่อนเลยนะครับ ตัว L ยังปั๊มอยู่นะครับ แปลว่ารถไม่เคยโดนคันหน้าเลยนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คต่างๆ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงาน ปั๊มเลขนะครับ อยู่ครบหมด ตรงนี้เป็นตัว R เล็กๆ ต้องดูดีๆนะครับ เห็นไหมคานข้าง สวยเลย เป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ เห็นไหม อ่าลองดูนะครับที่ผมชี้นะ ตัวถังภายในถือว่าสวยนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงาน เพจต่างๆ อยู่ครบหมด น็อตไม่มีรอยไขนะครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงไม่เคยไขเลย ติ๊กเกอร์เดิมเม็ดอาร์คที่กระโปรงก็อยู่นะ อยู่ครบหมด เห็นไหมครับ ตัวปั๊มโตโยต้าก็อยู่ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ common rail นะครับ เป็น common rail แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว อ่ะดูรอบเครื่องหน่อย มีเยิ้มมีหยดหรือเปล่า เห็นไหมครับ ไม่มีนะครับ รอบเครื่องแห้งสนิท อ่าลองดูนะครับ ฝั่งข้างหน้า ฝาสูบฝั่งนี้เป็นไง เห็นไหมครับ ลองดูใกล้ๆนะ ใครดูไม่ทันให้หยุดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ ตัว Prerunner นะครับ ยกสูงจากโรงงานเลยนะ เดิมสนิทนะครับ คันนี้ผมขายอยู่แค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้น รถสภาพนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี